สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมเทพครับ
โหน่งนะครับผม
วันนี้ก็จะมาพบกับรายการชัวร์อยากเล่า
เรา อ่าเหมือนเดิมนะครับผม
ครับวันนี้จะวันนี้จะพูดเรื่องอะไรดีครับพี่นง
ฮะก็ครั้งก่อนเราพูดเรื่องการออกรถไปแล้วแต่ว่ามันมีลูกค้าเนี่ยเขาถามถึงเรื่องรีไฟแนนซ์ไม่หยุดเลย
อ่า อ่า
ตาตอนนี้เพราะผมบอกแล้วว่าการทำคลิปรีไฟแนนซ์นะครับสิบ สิบคลิปสิบห้าคลิปก็ไม่พอเนอะอ่า
ใช่ครับเพราะว่ามันหลากหลายของแต่ละลูกค้ามามาแบบไหนประเภทไหน
ใช่ ใช่แต่ละเคสนี่คือไม่เหมือนกันนะครับผมเอาอย่างง่ายๆเลยนะครับที่เจอกันบ่อยๆเนี่ยลูกค้าบอกว่ารถยังผ่อนอยู่สามารถรีไฟแนนซ์ได้ไหมนี่คือคำถามยอดฮิตเลยอ่าใช่จริงๆมันทำได้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาจะติดในเรื่องของว่าไม่ถึงครึ่ง
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ อืมก็คือผ่อนมายังไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
อ่า ใช่ยังไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันสามารถทำได้ไหมครับเทพ
จริงๆอะครับมันก็สามารถทำได้ถ้าผ่อนยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็ต้องดูว่าลูกค้าตอนออกรถไปอะครับว่ามีใช้เงินดาวน์เยอะไหมสมมุติว่าดาวดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มาผ่อนรถต่ออย่างเงี้ยมันก็สามารถมารีไฟแนนซ์ได้เพราะว่าเราเสียก้อนแรกไปแล้วเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือยอดที่เราจะไปปิดอะครับ
อ่าครับ ครับ
อาจจะเหลือเหลือเงินอาจจะไม่ได้แบบขาดทุน
อ่าไม่นะครับคืออย่างนี้ครับก็อ่าความหมายของเทพก็คือว่าถ้าสมมติว่าผ่อนไปแล้วอ่าแล้วก็เราเช็คในราคาทุนคือราคาประเมินการที่เราเช็คนะครับเราจะมีไกด์บุ๊ก
ใช่ครับราคากลาง
ใช่ถ้าทุนเนี่ยอาจยังเหลือสูงพอแล้วก็ยอดปิดของลูกค้าเนี่ยไม่ได้สูงไม่ได้สูงมากเกิน
ใช่ครับ
นะครับก็สามารถทำได้นะครับผม
หรือไม่ก็บางทีเราผ่อนไปเยอะแล้วอยากจะปรับโครงสร้างนี่มาทำกับเราเผื่อยอดผ่อนก็ลดลงด้วยเนาะ
อืม อืมใช่เพราะบางบางท่านเนี่ยลูกค้าบางท่านที่ผมเคยเจอนะครับที่หนุ่มเคยเจอก็บางท่านเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นสองแต่พอมาทำรีไฟแนนซ์ใหม่เหลือผ่อนเดือนละประมาณ
อืม
เก้าพัน
ใช่ครับแปดพันเก้าพันประมาณนี้ก็เบาลงไปด้วย
อ่าก็มีเงินใช่ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าบางท่านนะครับบางท่านที่ต้องการแค่จะปรับยอดให้น้อยลงนะครับแต่บางท่านเนี่ยต้องการเงินเหลือที่จะเอาไป
ใช่ ใช่ไป ต่อยอดธุรกิจหรือว่าไปทำอะไรที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเนาะ
ต่อยอดธุรกิจบ้างนะครับ ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับผมนะครับก็สามารถทำได้ตรงนี้ก็สามารถดูได้นะครับว่าเช็คราคากับเราได้เลย
ใช่ครับก็ เช็คได้ก็คือหลักๆอะครับถ้าลูกค้ามีเงินดาวน์ไปเยอะอะเราก็สามารถทำได้แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ดาวน์ไม่ได้ดาวน์เลยดาวน์ศูนย์แล้วผ่อนยังไม่ถึงหกสิบด้วยครับเวลามันรีไฟแนนซ์ทุนมันจะไม่พอกับค่าปิด
ชิดทุน อ่าเรียกว่าชิดทุนกันเลยพอชิดทุนแล้วเนี่ยมันมีค่าดำเนินการค่าปิดยอดเก่าด้วย
ใช่ครับ ใช่
นะครับค่าอ่าเขาเรียกว่าไงนะจดทะเบียนจดทะเบียนใหม่
ใช่
นะจดทะเบียนใหม่มันต้องสองทั้งสองฝั่ง
บางทีก็ถ้าลูกมามาในช่วงประกันหมดก็ต้องมีค่าประกันอีก
อืมนะครับผม
มันก็จะดูเป็นเคส
ใช่
by เคสไป
โอ้โอเคครับแล้วก็ยิ่งนี่ที่เทพบอกมาตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับในเรื่องของประกันนะครับเรื่องของประกันเนี่ยถ้าสมมุติว่าประกันยังเหลืออยู่หรือเพิ่งต่อมาเนี่ยยังเหลือเกินเกินครึ่ง
เก้าสิบวัน
เกินครึ่ง
ใช่ป่ะเกินครึ่ง
อ่าถ้าเกินถ้าเกินครึ่งยังเหลือเจ็ดแปดเดือนอะไรเนี้ยอ่าสามารถทำได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อประกันเพิ่มก็ได้แต่ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่เงื่อนไขของไฟแนนซ์ด้วยนะครับต้องดูในเรื่องของทุนประกันด้วย
ใช่ ใช่ว่าที่ไหนรับบ้าง
นะครับ ใช่ต้องดูหลายๆส่วนเลย
ใช่
นะครับผม
แล้วก็เรื่องอะไรอีกนะพี่ที่รีไฟแนนซ์แปลกๆหน่อย
อ๋ออ่ารีไฟแนนซ์ที่มีแปลกๆหน่อยก็อย่างเช่น พวกสถาบันการเงินนะบางคนเนี่ยครับไปอ่าทำไฟแนนซ์แบบสถาบันการเงินต่างจังหวัดหรือสถาบันเงินอ่าตามท้องถิ่นเนาะ
อืม ใช่ครับ เช่นสถาบันการเงินที่ไม่ได้มีอยู่ทั่วประเทศหรืออะไรครับเป็นส่ถาบันการเงินเฉพาะกลุ่มในจังหวัดนั้นๆหรือตามท้องถิ่น
ใช อืม อืมตรงนี้สามารถรีได้ไหมรีได้
ใช่ครับดีได้เหมือนกันแต่ก็ต้องมาดูว่า ไฟแนนซ์เราสามารถปิดให้ได้ไหมเพราะบางทีถ้าปิดไม่ได้ก็ต้องให้ลูกค้านำเงินไปปิดเองนะครับ
อ่า อืมแต่คราวนี้อ่าในการที่นำเงินไปปิดเองนี่ก็คือทางเจ้าหน้าที่ของเราก็คือจะไปด้วยพร้อมกัน
ใช่ครับเพื่อไม่ให้เกิดความที่ลูกค้าวิตกกังวลว่าจะต้องทำแบบไหนทำยังไง
แต่ครับ ใช่ ใช่ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าเนี่ยลูกค้าต้องคุยกับทางไฟแนนซ์เดิมนะครับที่ที่ทำอยู่อะให้ตกลงกันให้ชัดเจนนะครับ
ใช่ครับ อืม
อ่าว่าอ่าจะเราจะไปปิดวันไหนเล่มลูกค้าจะได้เมื่อไหร่นะครับ
ใช่ครับ ก็คืออันนี้จะเป็นในกรณีที่ลูกค้ายังไม่มีเล่ม
ว่าตรง อืมครับตรงนี้ก็เป็นผลประโยชน์ของลูกค้านะเพราะลูกค้าจะได้เงินช้าเงินเร็วเนี่ยอยู่อยู่ที่ตรงนี้ด้วย
แต่แต่ ใช่ครับ ใช
นะครับผม
่
ใช่ครับผม
แล้วก็คือไวเลยอันนั้นน่ะไวพอยังไม่มีเล่มเราก็ต้องมีไปปิดไฟแนนซ์เก่าก่อนเอาเล่มออกมาแล้วก็มาจัดกับเรา
อ่า อืม อ๋อ
ใช่ครับมันจะเป็นขั้นตอนไปเรื่อย
ได้ครับผมอ่าแล้วในกรณีอีกเคสหนึ่งอ่าเคสนี้ก็บ่อยเหมือนกันในเคสถึงว่าลูกค้ามียอดค้าง อ่ามียอดค้างชำระอยู่เนี่ย อ่าสามารถรีไฟแนนซ์ได้ไหมอันนี้ลองตอบให้ให้ก่อนนะว่าสามารถทำได้แต่ตรงนี้เนี่ยเงื่อนไขคงจะต้องมา ปรึกษากัน
ๆใช่ครับมาดูว่ามันค้างค้างในรูปแบบไหนค้างอย่างไร
นะครับ อ่าใช่เพราะในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันถึงเรื่องว่า การค้างเนี่ยยอดค้างเป็นยังไงนะครับการค้างต่อเนื่องแบบไหน
ใช่ครับ ใช่
นะครับบางท่านลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้
ได้
ที่เราทำกันนะครับผม
ใช่ครับ
โอเค
แต่จริงๆก็อย่างที่บอกอะเนาะก็ต้องมาดูเป็นเคส by เคสอีกอะครับถ้าค้างใช่
เคส by เคสอีกอืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ลูกค้าถามมาก็คือว่ายอดประเมิน เนาะในเรื่องของยอดประเมินกลางเนี่ยเวลาเราดูใน guidebook ของพวกเราเนาะว่าราคาลูกค้าจะได้เท่าไหร่ราคารถที่จะมารีไฟแนนซ์
อ่าใช่ครับ
อ่า ตรงนี้เนี่ย ถามว่าทำสามารถทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันก็สามารถทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแต่ก็ต้องดูในเงื่อนไขของที่ทางไฟแนนซ์กำหนดด้วยแล้วก็เครดิตของลูกค้าเป็นหลัก
ใช่ ถ้าลูกค้าเครดิตดีก็
นะครับ
รีได้
อ่าได้สูงได้ร้อยนะครับผม
ร้อยเลยใช่ครับ
คือตรงนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าล้วนๆเลยนะครับตรงนี้อ่ะสามารถโทรมาปรึกษาพวกเราได้ครับโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวรีไฟแนนซ์เราแค่นี้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะ
ใช่ครับ เยอะไปมันจะยาวยังมีอีกหลายอย่างเนาะ
เยอะไป ยาวไป เยอะหลายอย่างครับมีหลายเคสเลยทีเดียวนะครับพบกันใหม่นะครับกับ อี พี หน้านะครับในรายการ
ใช่ครับ ชัวร์อยากเล่า
ครับผมนะวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ